สวัสดีครับน้องรักนี่กูก๊อปช่องไอ้แจ็คด้วยวันนี้เราจะไปเกรียนคนกันอย่างแรกเลยเราต้องรวบรวมสมาชิกนู่นไปกันเลยเหมือนกูเจอแล้วมันกำลัง act อยู่เย็ดเข้โคตรเท่เลยสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อกรีน
ไอ้กีเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนะมึงนี่หว่าที่ยิงกู กูขอโทษเราไปหาสมาชิกกันโอ้ยไอ้เหี้ยมึงพิ้วจังวะ
แน่นอน
กูคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกมึง
เพื่อนกูอยู่บนนั้นอ่ะ
โอเคไปดูกันไหนมันอยู่ไหน
อยู่นี่
แล้วมึงจะชนกูทำไมไอ้อ้วน
นี่เลย Yellow
อุ้ยเหี้ยอะไรแตก
Yellow นี่ชื่อ Yellow
ไอ้นี่ Yellow เหรอ
ใช่
ใช่แล้วฉันชื่อ Yellow
งั้นกูต้องชื่อ Red สินะไอ้นี่มันดูดบุหรี่กูไม่ชอบหน้ามันจัดการนี่ไอ้กิน
อย่าดูดบุหรี่
อุ้ย
อะไรแล้วทำไม
เอออย่าต่อยกันอย่าต่อยกันเราต้องไปด้วยกันแล้วยังเหลือใครอีก
เหลือ Purple
โอ้โหแม่งอยู่สูงซะด้วยหน้าเหมือนผีเลยฮัลโหลได้ยินไหม
Purple ลงมา
ไม่ต้องเปิดไมค์ในเกมก็ได้นะ
โอเคโรพีโรพี
แล้วมึงต่อยกูทำไม
อินไปหน่อย
วันนี้เราจะไปฆ่าคนที่ไหนดี
เย้เราจะไปกวนส้นตีนคนถ้าเราไม่ได้โดนตีนเราจะจัดตีนให้มันอย่างนี้
โอเคตอนนี้กูใกล้ตายแล้วใกล้ตายเพราะกันเองนี่แหละไปเร็วอุ้ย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 ข้างข้างหมูป่าข้างหมูป่าข้าง
ไปเร็วเดี๋ยวตำรวจมา
ไปเร็วไปเร็ว let's go let's go
ที่นี่เลย
เอาดีเมื่อกี้กูเพิ่งได้ยินรถตลอไป นี่ชนแม่งเลย
ไอ้นี่ก่อนเลย
แม่งแอกในรถเฮ้ยมึงเด็กไหนฮัลโหลเด็กไหนเนี่ยฮัลโหล
ไม่ครับพี่
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อมาวินครับ
มาวิน
มาวินชื่อพ่อกู มึงล้อพ่อกูเหรอ เฮ้ยอย่ายิงกู
เฮ้ย ขอดูเลยเฮ้ย
กูหลบได้
เฮ้ยเพื่อนมันมีปืนเฮ้ยอย่ายิงกู
เสียวเหรอ
แล้วมึงไม่ขึ้นรถละไอ้เหี้ย มึงชนกันเองเฮ้ย
อย่า
ขอตั้งหลักก่อน
อุ้ย
มานี่เลย
ไอ้เหี้ยมันแจ้งตลอเปล่าวะ
ใช่ใช่หนีก่อนเร็ว
มึงไม่ปลดล็อกรถเร็ว
รถกูอยู่ไหนอะ
นี่ไงไอ้เหี้ยเร็วตายแล้วเนี่ยกูตายได้นะเนี่ยมึงไม่ปลดล็อก
เร็วเร็ว
เอ้ยใจเย็นๆ
มึงจะ
ใจเย็น ได้เดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์
จริงเลย
อุ้ยแป๊บนึง เรียบร้อย
เยอะเยอะ
อ้าวไอ้เหี้ยจะมายิงสักหน่อยมันดันตายก่อนเฮ้ย เฮ้ยมึงตายได้ไงวะใครทำมึงบอกกูมาเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยตายแล้วพูดไม่ได้ อุ้ยแม่งดุชิบหายอุ้ยนี่กู
เห็นพวกเรามันยังไม่ตาย
ยังหายใจอยู่นะเนี่ยไอเนี่ย
เดี๋ยวกูปลุกก่อนทุกคนออกก่อน
ได้ กูยังไม่ได้ออกเลยไอ้สัตว์
ตื่นเร็วมันไม่ตื่นรถมันก็ได้วะ
เฮ้ยช่วยกันปลุก เฮ้ยมันเห็นเรามันเห็นเราเดี๋ยวมันเข้าใจผิดมันคิดว่าเรายิง
เอากูหน่อย
กูอยากกินหมูอยู่พอดี
แต่แม่งน่าสงสารนะ
เฮ้ยแม่งไม่ตายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ยิงเร็ว
อุ้ย เฮ้ยมึงจะคุยหรือจะแข่งฮัลโหลจะคุยหรือจะแข่งฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับจะคุยหรือจะแข่งนี่แม่งกลัวกูเลยกูแต่งตัวเป็นเทเลทับบี้
ลงมาคุยหน่อย
เฮ้ย
ตำรวจตำรวจตำรวจ
ตำรวจ
ตำรวจตำรวจไปก่อนเลยเคน
ไปด้วยเฮ้ยมึงคุยดิสวัสดีครับ
โอ้ยจะปวดกันทำไม
แจ็คมันจับ
ทิศนี้ดิทิศนี้เฮ้ยเดี๋ยวกูนี่ก่อนหนีก่อน
เฮ้ยรถเราเร็วกว่าไอ้เหี้ยรถหรือเต่าวะนั่นตามเรามามาตามเรามามันตาม
เอามันตรวจตัวเฉยผลตัวเฉย
ไอ้แจ็คมึงต้องออกแล้วแจ็ค
ไอ้แจ็คก็ต้องหนี
แจ็คดิด
เดี๋ยวกูลงน้ำเลย
ไม่มึงต้องดิดมันจะตรวจคนมึง
กูดีแล้วกูดีแล้ว
อุ้ยใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับตอนรอผมมอบตัวเฮ้ย ผมไม่ขัดขืนแล้วครับ
ครับผม
อุ้ยผมโดนข้อหาอะไรอีกแล้วเนี่ย
เราหลบหนีก็จับกุม
เพื่อนเราไปไหนคะ
ไม่รู้ผมก็มากับมันไม่เกี่ยวมันบอกผมแต่งตัวเป็นเทเลทับบี้ก็ผมไม่ได้ขับอะผมโดนข้อหาอะไรเนี่ย
หนีเราหนีทำอะไรครับ
ผมไม่ได้หนีผมมากับมัน
เพื่อนเราชื่ออะไรครับ
ไม่รู้ก็มันบอกว่าให้ผมไปแต่งตัวเป็นเทเลทับบี้เพื่อมากับมัน
แล้วเพื่อนเราดิสออกไปไหนเอ่ยเพื่อนเราคนขับใช่ไหม
เพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้
เพื่อนเราคนขับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็หายไปไหนแล้ว
นั่นดิครับมันน่าจะมีมายากล
ให้ความร่วมมือหน่อยก็อาจจะโดนน้อยกว่า
อ้าวผมก็ให้ความร่วมมือผมไม่ได้
ใช่ครับเพื่อนเราหนีนะครับ
อ้าวแล้วเพื่อนเกี่ยวแล้วก็ผมเพิ่งรู้จักเมื่อกี้
เอาง่ายๆก็คือเรามาด้วยกันถ้าเราหนีกับเขาก็คือเท่ากับเราสมรู้ร่วมคิดอะค่ะ
งั้นที่หลังผมต้องกระโดดลงจากรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าวผมก็ตายดิ
ตายก็ต้องยอมครับ
กูอยากจะเอาตูดแฮกหน้ามันที่พ่าย
อันนี้ให้ผมส่งเราเลยหรือไงครับหรือว่าจะรอเพื่อนงั้นผมส่งเลยเนาะถือว่าเราเพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้นะครับเราไม่ได้เป็นอะไรกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะโดนเป็นสมรู้ร่วมคิดนะครับแล้วก็หลบหนีก็จะกุมนะ5 นาทีนะครับอันนี้คือขั้นต่ำสุดแล้ว
เอาดิ
500นะครับ
โอ้โหไม่น่ามาเลยโดนอีกแล้ว
พยายามอย่าขึ้นรถคนที่เราไม่รู้จักว่าคนแปลกหน้าค่ะเวลาเจ้าหน้าที่ตรวจค้นหรือเขามีความอะไรเราจะได้ไม่โดนไปด้วย
เคย
ไว้ให้รู้ครั้งนี้ค่ะจะได้
ไอ้เหี้ยกูโดน
เราก็เป็นผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วนะเราก็น่าจะอ่านบ้างนะคะ
ไอ้เหี้ยใครจะวาร์ปออกไปไหน